เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เชื่อกันว่าใครได้บูชาพระสีวลีชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะพระสีวลีเป็นหนึ่งใน 80 พระอสิติมหาสาวกหรือศิษย์เอกของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าพระสีวลีเป็นเอตทัคคะในทางมีลาภมาก เพราะมีบุญบารมีสูงไปที่ใดไม่มีอดอยาก เพราะพระสีวลีเป็นเลิศทางโชคลาภอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ ใครที่ได้บูชาก็จะมีแต่ความผ่องใสพ้นจากทุกโศกโรคภัย อันตรายศัตรูหมู่มารทั้งปวง ใครสนใจบูชาก็กดในตะกร้าได้เลยนะคะ เอามาลงไว้ให้แล้ว องค์พระทำจากเนื้อเหล็กน้ำพี้อย่างดี ไม่ใช่งานปูนปั้น ไม่ใช่งานเรซิน ปางนี้ก็จะเป็นปางนั่งฉันอาหารบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ตลอดไม่ขาดมือ ใครที่บูชาพระสีวลีไป ก็อย่าลืมถวายน้ำผึ้งบ่อยๆด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านโปรดปราน